คุณผู้ชมครับช่วงของวันหยุดยาวแบบนี้ตลาดขายอาหารทะเลแหล่งใหญ่ที่เมืองพัทยาก็คึกคักครับนักท่องเที่ยวนิยมไปซื้ออาหารทะเลมาเฉลิมฉลองรับประทานกันภายในครอบครัวครับ เป็นตลาดอื่นใดไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากที่ตลาดลานโพนาเกลือซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ตลาดขายอาหารทะเลสดแหล่งใหญ่ของเมืองพัทยาในช่วงของวันหยุดยาว 6 วันครับพบว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติต่างเข้ามาเพื่อจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารทะเลอย่างคึกคักจนตลาดนั้นแน่นขนาดตาถนนบริเวณทางเข้าตลาดรถติดต่อเนื่องเป็นระยะยาวพอสมควรเลยนะครับโดยสิ่งที่ขายกันในตลาดแน่นอนก็เป็นอาหารทะเลสดทุกประเภทครับตั้งแต่ปลาหมึกกุ้งหอยปูปลาต่างๆก็เป็นอาหารที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมซื้อไปรับประทานเพื่อเฉลิมฉลองช่วงของวันหยุดยาวกับครอบครัวส่วนราคานั้นก็ส่วนใหญ่ยังไม่ปรับขึ้นนะครับพ่อค้าแม่ค้ายังคงขายในราคาเดิมนอกจากนั้นแล้วตามร้านรับปรุงอาหารต่างๆก็มีคิวการนำอาหารทะเลไปปรุงสุกทั้งต้มปิ้งย่างก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนักท่องเที่ยวยอมยืนรอต่อคิวยาวเพราะว่าสะดวกกว่าการนำไปปรุงรับประทานเองนะครับ